โอนก่อน โอนลอยไว้ก่อน โอนลอยไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้มีการชำระเงินแล้วก็มาทำกันตอนหลัง
แล้วอย่างนี้มันจะมีพิรุธอะไรไหมคะเพราะว่ามาโอนหลัง
ไม่ ผมไม่ได้สนใจเรื่องไอ้นั้นผมสนใจว่าเรือตอนนี้อยู่ไหน
อ่า
เพราะพอถอตรวจเรือเนี่ย
ค่ะ
ผมเรียกร้องมาตลอดว่าขอให้เรือนี้มาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะคุณแตงโมนิดนึงเมื่อวานคุณก๊อฟไปให้ปากคำ
อย่างนี้ครับเมื่อวานเราถามแค่ประเด็นเรื่องเรือว่าก๊อฟอ่ะ
จ้ะ ค่ะ
ขายเรือให้ใคร
ค่ะ
ประเด็นเดียว
อืมแล้วเขาตอบว่าไงบ้างคะ
เขาก็ขายให้กับคุณปอไป ส่วนคุณปอเนี่ย จะไปใช้เองหรือไปขายต่ออันนี้ไม่ทราบเพราะว่าทราบจากอู๊ดว่าปอไปให้อู๊ดเนี่ยซ่อมที่พัทยาเมื่อเดือนที่แล้ว
เหมือนเขาบอกกับสื่อว่าโหเขาโดนเละเลยโดนยำหนักเลยเขาอยากชี้แจง
ไม่เป็นไร อู๊ดจะพูดยังไงก็แล้วแต่อู๊ดอ่ะ
อันนี้หมายถึงคุณก๊อฟ
คนมาเป็นพยานนะ
หมายถึงปาพินวิทย์รอดตังยางเขาบอกเขาโดนเละเลย
ก็โทรศัพท์หาปอทำไมตอนตีสอง
อือฮึ
คุณก็ต้องตอบไม่ได้ว่าทำไมคุณโทรหาปอตีสอง
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่า โทรศัพท์ยืนยันว่า ก๊อฟโทรหาปอตอนตีสอง
อือฮึ
ไม่ใช่ปอโทรหาก๊อฟ
อืม
ก๊อฟโทรหาปอตีสองของวันที่24
ค่ะแล้วก็ยืนยันว่าในก๊อฟเนี่ยโทรมาหาพี่อัดแล้วก็มีการถามว่าที่พูดหมายถึงผมไหมแล้วพี่อัดก็ตอบไปว่าใช่มึงไหมล่ะอันนี้คือ
ก็ผมก็พูดอย่างนั้นจริงๆ
บทสนทนาจริงๆใช่ไหมคะ อือฮึ
ก็ตรงไปตรงมาเพราะผมก็รู้จักก๊อฟเพื่อให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมรับฟังทุกอย่างนี่นายรับฟังทุกอย่าง ไม่ผิดก็คือไม่ผิดแค่นั้นเอง
และสุดท้าย DSI ตรวจสอบแล้วก็คือมีการขายให้กับคุณปอไปแล้วจริงๆไหมคะอันนี้ตรวจสอบ
ขายจริงขายจริงขายจริง
อ๋ออันนี้คือ
มาโอนจริงตอนหลังจากเกิดเหตุนะ
อ๋อหลังจากเกิดเหตุ
ครับไม่ใช่โอนก่อนนะ
โอนลอยไว้ก่อนใช่ไหม
โอนลอยไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้มีการชำระเงินแล้วก็มาทำกันตอนหลัง
แล้วอย่างนี้มันจะมีพิรุธอะไรไหมคะเพราะว่ามาโอนหลัง
ไม่ ผมไม่ได้สนใจเรื่องไอ้นั้นผมสนใจว่าเรือตอนนี้อยู่ไหน
อ่า
เพราะพอถอตรวจเรือเนี่ย
ค่ะ
ผมเรียกร้องมาตลอดว่าขอให้เรือนี้มาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าตรวจไม่ละเอียดรอบคอบ
อืม
อย่างนี้ว่ะ
แล้วสรุปว่า
แล้วยังมีประเด็นที่เราสงสัยเรือลำนี้ว่า มันตรวจแบบไหนอะไรยังไงเพราะมันตรวจในตอน 6 โมงเย็น เรายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ตอนนี้เรืออยู่ไหนเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครรู้เลยเหรอคะ
ไม่รู้เพราะว่าต้องถามเดี๋ยว พี่ยักษ์กำลังทำหนังสือถึงกรมเจ้าท่าว่าปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้ครอบครองเรือ
อ๋อ
ทั้งเรือสมพงษ์ด้วย
อ่า
เรือของก๊อฟด้วย
ค่ะ
นะว่าอยู่ที่ใครครอบครอง
แล้วเสีย
แล้วก็จะให้ทางเขาเอาเรือมาให้DSI
ค่ะเสี่ยสมพงษ์นี่ DSI เรียกตัวไปมาสอบยังคะ
ยัง ทั้งหมดทุกคนเนี่ยประมาณ10ท่าน ที่จะเรียกประมาณที่ 2-3 เมษายน
ค่ะ แล้วเมื่อวานเห็นอาจารย์ปานเทพเปิดว่าสรุปโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมมี2เครื่องจริงๆเพราะว่าแคปหน้าจอมาแล้ว
2 3 4 ก็ผมก็ทราบว่ามี2เครื่องอยู่แล้ว
ค่ะอีกเครื่องนึงอยู่ที่ไหน
เครื่องหนึ่งนะเป็นของคุณพ่อ แตงโมที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
อีกเครื่องหนึ่งเป็นของน้องแตงโม
ค่ะ
เอาว่ามีคนใช้อ่ะทั้ง2เครื่องเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยว สัปดาห์ที่พี่ยักษ์มาจากต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
ต้นเดือนผมจะเอาไปให้พี่ยักษ์เพิ่มเติม
อือฮึแล้วไอ้เครื่องเนี้ยพี่อาจว่ามันโดนทำลายไปหรือยังคะหรือว่ายังอยู่
ไม่รู้เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ แต่หลังจากวันที่ ประมาณสัก2 สัปดาห์
ค่ะ
ไม่เกินต้นเดือน
ค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเห็นหมดโทรศัพท์โครงข่ายของใคร รวมทั้งการสแกนใต้แม่น้ำก็จะเห็นหมดนะครับว่า จริงๆมีคนตั้งใจ เอาศพเนี่ย มาปล่อยหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ
ประเด็นสองคือมีการวางแผนว่าเขตอำนาจการสอบสวนเนี่ยเป็นของโรงพักเมืองนนทบุรีหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมติเราสแกนใต้น้ำนะครับสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรามีการทำไปแล้วเนี่ย ถ้าจุดตกเนี่ยนะครับสแกนแล้วไม่มีอะไรอยู่ใต้แม่น้ำเลยไม่มีกิ่งไม้ไม่มีต้นไม้หรือไม่มีเหล็กอะไรเลยที่น้องแตงโมจะต้องไปติดพัน นะเกี่ยวเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับจากจุดที่ตกน้ำจนถึงจุดพบศพ เราสแกนหมดแล้วว่ามีอะไรขวางไหมถ้าไม่มีเนี่ยปกติศพเนี่ยถ้าจมลงน้ำไปเนี่ยมันจะต้องไหลไปตามแม่น้ำทีนี้ก็ต้องไปดูว่าข้างขึ้นข้างแรมน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
เดี๋ยวกรมชลประทานจะเป็นคนตอบได้
อืม
ถ้าหากว่าจากจุดที่ตกกับจุดที่พบศพไม่มีอะไรเกี่ยวเลยทำไมถึงพบศพวันที่26 กุมภาพันธ์ทำไมไม่พบ 25ประเด็นคือจุดที่เราต้องการประเด็นที่สองคือ
อืม
ทำไม26ทำไมศพยังสดอยู่ที่ขา
อืม
มีคนไปปล่อยไหม เดี๋ยวจะรู้ความจริงต้นเดือน
ค่ะล่าสุดอ่ะคุณชัดตลาดไทยอ่ะบอกว่าในที่เกิดเหตุมีนิติเวชเนี่ยที่ถ่ายคลิป ของคุณแตงโมทุกซอกทุกมุมเลยเราสามารถเอาคลิปตรงนั้นอ่ะมาเป็นพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ใครถ่ายครับ
เห็นเขาบอกว่าทางนิติเวชเป็นคนถ่ายสดว่ามันเป็นยังไงบ้าง ทุกซอกทุกมุมคุณชัดว่าอย่างนี้
เขาไม่ให้ไง
เรา อ๋อ
เราขอหมายสารไปเขาไม่ให้ไปเขาไม่ให้เขาไม่ให้มีไม่มีผมไม่ทราบแต่ที่เราได้ภาพมา
สรุปมีแต่ว่าเขาไม่ให้ถูกไหม อืม
นะครับขายังสด
ค่ะ ทำเรื่องขอได้ไหมคะไอ้คลิปตัวเนี้ยจากนิติเวช
ๆปกติกระทรวงยุติธรรมเขาให้นะครับ
ค่ะ
ให้กับผมทุกครั้งหรือผมขอไปเขาให้
ค่ะ แต่คราวนี้คือ
ไม่ใช่ผมไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ในสำนวนของใครแต่ว่าตอนที่ผมขอไปอ่ะเขาจะให้เป็นเอกสารมา
อืม
แต่ไม่ได้มีภาพ
อืมแต่คุณชัดยืนยันว่ามีการถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอนที่อาจจะไปสืบต่อเพิ่มเติมไหมคะว่า
นะครับ เดี๋ยวเป็นหน้าที่DSIครับเพราะว่าไม่ใช่อำนาจผม
ค่ะ
คือขณะนี้เรามีหน้าที่แค่ประสานพยานซึ่งเราจะมีการสอบพยานวันที่2 3 4 5เนี่ย10 ปาก ก็คือมี พี่แตงพงศกร นะแล้วก็มี ใครวะมีอลิสนะครับอลิส มีเบิร์ดเทคนิค
อืม
นะ มี คนที่เกี่ยวข้องอ่ะมีสมพงษ์เอาสมพงษ์
อ่า
สมพงษ์
เห็นคุณแตงบอกว่าเขาอะมีความลับที่ไม่เคยบอกใครมานานแล้วเก็บไว้3 ปี
ผมพูดตรงว่าผมเคยคุยพี่แตงเรื่องความลับแตงโมเรื่องความลับของแซนของกติกอ่ะ
อ่ะค่ะ ค่ะ
ผมพอทราบอยู่นะเมื่อ3 ปีที่แล้ว
พอบอกได้ไหมคะ
เอาว่าไม่เรื่องเอาเรื่องอะไรเดี๋ยวว่าให้พี่แตงเขาไปพูดเองเพราะว่าโดยมารยาทไม่บอก
บอกไม่ พี่อ่านใบ้นิดนึงได้ไหมคะ
เอาว่าให้พี่แตงพูดเองนะตอนนี้ผมต้องการตามเบิร์ดเทคนิคเพราะ3 ปีแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายเปล่า นะ
ค่ะ
เป็นแฟนแตงโมมึงไม่เคยออกมาแสดงความกล้าหาญเลยนะครับมึงเงียบบอกเพราะมึงติดของหวานอ่ะกูรู้อยู่แล้วนะแต่วันนี้ไอ้เบิร์ดเทคนิคมึงต้องออกมาแล้วมันถึงเวลาที่มึงต้องออกมาแล้ววันนี้ขอบอกมึงว่าไม่มาก็ต้องไปเอามึงมาจนได้แหละเดี๋ยวจะให้ DSI ไปเอามาจนได้
เขาอาจโด นข่มขู่ไหมคะก็เลยกลัว
ไม่รู้แต่ว่า23 กุมภาไอ้23 กุมภา 65กติกโทรหาแตงโมที่ภูเก็ต
ค่ะ
ไอ้เบิร์ดเทคนิคอยู่ด้วย
อ่าฮะ
มันต้องรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไร
อืม
รับงานอะไร
ค่ะ
นะแต่ถ้าวันนี้ยังเป็นลูกผู้ชายจริงรักแตงโมจริงมึงต้องออกมาให้ปากคำกับDSI ไม่ใช่มึงอยู่หดหัวอยู่ในกระดอง นะวันนี้อยากจะบอกถึงเบิร์ดเทคนิคเลยว่าขออนุญาตหยาบสักวัน เพราะว่ามันเหลืออดแล้วผู้ชายส้นตีนอะไรวะ แค่มึงบอกมึงรักแตงโมรักอย่างงู้นรักอย่างนี้แต่มึงไม่เคยออกมาช่วยแตงโมเลยถึงวันนี้3 ปีแล้ว24 กุมภาครบ3 ปีมึงแสดงความกล้าหาญความเป็นลูกผู้ชายของมึงที่บอกมึงรักแตงโมนักหนาเนี่ยมึงมาให้การกับDSI พรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้มีคนรอสอบปากคำมึงอยู่ โอเคไหมแฟร์
แล้วจริงๆพี่อาจติดต่อเขาได้ไหมคุณเบิร์ตน่ะพี่อาจ
ติดต่อไม่ยากหรอกถ้าจะติดต่อ
แล้วได้โทรคุยไหมหรือว่า
นะ ผมไม่เคยเจอตัว
อ่า
ขนาดชื่อจริงนามสกุลจริงยังไม่หาไม่เจอเลย รู้แต่ว่าเบิร์ดเทคนิค แต่ผมรู้แต่ว่ามีคนบอกผมว่าเขาติดของหวานแค่นั้นเอง นะแล้วก็เขารู้จักคนบนเรือ
อ๋อรู้จักคนบนเรือ
อืม
รู้จักคนบนเรือ
กี่คนนะพี่อาจที่เขารู้จักอะ
เขารู้จักทุกคนอ่ะ
รู้จักทุกคนเลยเหรอคะทั้งจ๊อบ
รู้จักปอรู้จักอะไรหมดอ่ะ
อ้าว
โรเบิร์ตก็รู้จักเหรอคะ
เอาว่าเดี๋ยวผมอะคือต้องการให้เขาออกมาพูดสักทีความจริงอ่ะ มัน3 ปีแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายบ้าง นะอยากลูกกระโปรงผู้หญิงอยู่ วันนี้ออกมาสักทีเบิร์ดเทคนิค ขอท้าทายเลย
รู้จัก ค่ะรู้จักกันในลักษณะไหนคะเป็นเพื่อนหรือว่าเขาค้าสมาคมหรือธุรกิจหรืออะไร
เอาว่าเขารู้จักปอแน่นอน ไปถามคนชื่อเอ็กก็ได้ที่เคยออกช่องเจ็ดสีอ่ะ ที่บอกว่า แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ 12 นาฬิกาคนนั้นน่ะรู้จักทั้งปอรู้จักทั้งเบิร์ดเทคนิค ไปถามคนนั้นได้ป่ะผมบอกเป้าไว้แล้วเนาะผมต้องไปสอบพอดีผมนัดผู้ใหญ่
พี่อาจถามเรื่องของแผลคุณแตงโมที่พี่อาจเปิดเมื่อวาน
ผมไม่ได้เปิด
เอาให้อาจารย์ปานเทพเปิด
อาจารย์ปานเทพเปิด
แผลโดนแทงแต่หมอนิติเวชเฮงซวยไม่ลงความเห็นว่ามันโดนแทง
ค่ะ
มันไปลงความเห็นว่า เป็นแนวขวางมึงบ้าเปล่า มันโดนแทงชัดๆด้วยเหล็กแหลม ที่มีของคมอ่ะ แล้วแทงออกมาแล้วก็ดึงออกมามันก็เลยเป็นไขมันแต่หมอนิติเวชอ่ะ ไม่ลงความเห็น แล้วไปเย็บทำไมอ่ะ ตั้งกี่แผล
ก็ไม่อยากเชื่อว่ายังไงก็โดนแทงแน่นอนไม่น่าจะเป็นแผล
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพอถอเหมือนกัน ผมไปให้หมอหลายท่านตรวจแล้วเขายืนยันว่าแผลเนี่ยเป็นแผลที่ถูกแทงไม่ใช่เป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ
ค่ะ
นะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าตายข้างบนแล้วเอาศพโยนลงน้ำเพราะ
ต้องรอผลสแกนที่รอผลสแกนใต้แม่น้ำครับพี่
ดูบัตร เพราะว่าลงน้ำจริงๆผมว่าอยู่กับน้ำลงน้ำที่ตกเรือจริงๆอ่ะเรือไม่ดูดเข้ามาแล้วครับมีแต่ผลักออก
ใช่ครับพี่แต่ว่าผมอธิบายให้พี่ฟังว่า ความจริงเดี๋ยวใกล้ปรากฏแล้วเดี๋ยวพอเราผลสแกนใต้น้ำอ่ะมันจะเห็นเลยว่ามีอะไรที่ปิดกั้นไม่ให้แตงโมเนี่ยโผล่มา25ไหม เพราะศพปกติ24ชั่วโมงต้องลอยถ้าไม่มีอะไรฝังกั้นนะ เพราะว่ามันบวมอืดแล้วมันยังไงต้องขึ้นมาแต่นี่มันจนเน่าอ่ะ26อ่ะ เพราะอะไรแล้วทำไมแต่เน่าใบหน้าเน่าข้างใน แต่ขายังสดเลย ยังไม่มีรอย บาดแผลเลย
อืม
ถูกไหม
พี่อาจคะคิดว่านิติเวชแปลกๆไหมคะเพราะว่าแผลมันลึกถึงไขมันออกมา
แต่ไม่แปลกผมฟ้องเข้าวันที่28 เมษายนขึ้นศาลนัดไต่สวน28 เมษายน68ที่ศาลนนทบุรี
เขาไม่ระบุความลึกของแผลเป็นไปได้เหรอพี่อาจ
ผมบอกให้เลยว่ามีหมอนิติเวชบอกผมนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เขานะ
ค่ะ
เขาบอกว่า มีผู้ใหญ่เนี่ย ให้เปลี่ยนผลนิติเวชได้ แต่เขาไม่ทำให้เพราะว่า ถ้าเขาทำ
ค่ะ
เขาก็คือทำชั่ว
อืม
สู้เขาทำดีดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงผลถูกตั้งกรรมการสอบก็ไม่เป็นไรดีกว่าทำชั่วในการเปลี่ยนแปลงผลอันนี้หมอนิติเวชท่านหนึ่งบอกผมนะบอกอาจารย์มันเทพด้วยบอกผมด้วย
อืม อืมแต่เสียดายเนาะที่เขาไม่ได้วัดความลึกไอ้ตัวที่ไขมันมันหลุดออกมา
มันอยู่ที่จรรยาบรรณของแพทย์
ค่ะ
ว่ามีคุณธรรมเลยจะได้ทำไหมถ้าแพทย์ไม่มีคุณธรรมจะได้ทำมันก็จะได้ผลแบบนี้แหละ
อือฮึ
เอาผมพูดตรง
เดี๋ยววันที่28คือฟ้องหมอนิติเวชแล้ว
ก็ไต่สวนบ่ายโมงไปดูได้ที่ศาลนนทบุรี นะครับ
ศาล28
ผมฟ้องมาแหละผมไม่สนใจว่าจะเป็นใครโอเคเนาะ
พี่อาจค่ะเปิดเรื่องบาดแผลจะมีเปิดเรื่องอื่นอีกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณแตงโม
มีแต่ขอเป็นสัปดาห์หน้าครับ
สัปดาห์หน้าเหรอ
สัปดาห์นี้พี่มีขึ้นพยานศาลด้วยหลายที่
อ๋อสัปดาห์หน้าแง้มหน่อยได้ไหมเรื่องอะไร
ก็เรื่องนี้แหละสแกนใต้น้ำนี่แหละเดี๋ยวมันก็จะมีมันจะบอกเลยว่าพอภาพสแกนออกมาเนี่ยมันจะรู้เลยว่าใคร
เอาเรื่อง
ทำยังไง
สแกนใต้น้ำอะนะไม่เกี่ยวกับอันที่ DSI ทำถูกไหม
นี่อะไรทำดิผมทำก็ส่วนผมทำมาแล้ว3
อ๋อเกี่ยวกับ
ปี
อะไรที่อาจจะเปิดวันสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวคุณมารู้แล้ว
แล้ววันศุกร์
บอกก่อนไม่สนุก
วันศุกร์นี้คะอาจารย์ปานเทพเปิดอะไรไหมคะวันศุกร์
ก่อนไหม
มีเปิด
อะไรคะบอกได้
ไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวมาเปิดแกเลย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนก็ขอบคุณทุกคนอ่ะ
ค่ะ ไอสแกนใต้น้ำนี่ มันบอกได้ถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะว่ามัน
เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานเลยว่าสสเต้เนี่ย
วิ
ทำกับผมอย่างไร
พูดชื่อเลยเหรอคะ
เข้าตรงกลางหน่อยไหมคะพี่ เข้าตรงกลางหน่อยไหมจะเปิดสสเต้
อ่ะ
พูดชื่อเลย
เต้นะ ไลฟ์สดบอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมึงแฟกเอกสารอะไรไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีวันที่กูฟ้องคนบนเรือ5 คน ไปถามกฤษณะว่าจริงไหมว่าเต้แฟกเอกสารจากพรรคไทยศรีวิไลไปที่ศาลนนทบุรีเพิกถอนผมเป็นผู้รับมอบอำนาจไม่ให้ผมฟ้องคนบนเรือ5 คนในข้อหาฆาตกรรม ไปถามกฤษณะว่าจริงไหม ว่ามึงแฟกไปจริงไหมเต้ นะอย่างนี้แต่เฮานะอ้างกูหลายครั้งแล้ว แล้วก็ท้าทายหลายครั้งแล้วหมัดนกหมัดอะไรมันขี้โม้นั่นแหละเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปเรียกเงิน1.2 ล้าน คลิปเรียกเงินหลายล้าน นะเมื่อวานบางแจ็คเปิดในรายการเดี๋ยวกูช่อง8โดนฟ้องแต่เดี๋ยวกูเปิดโคนันเมืองไทยให้มึงฟังโอเคเนาะ
คลิปรีดเงินเนี่ยนะพี่อ่าน
นะ
รีดเงินเรื่องคดีแตงโมใช่ไหมคะ
มีเรื่องเงินคดีแตงโมด้วยนะเดี๋ยวลองฟังแล้วกันว่าเสียงเต้ไหมหรือเป็นเสียงเต้เต้อ่ะ
เตเต้
ฟังแล้วกัน
เตเต้นี่เป็นใครอ่ะพี่อ่าน
ไม่รู้เดี๋ยวฟังเอาแล้วกันเดี๋ยวคลิปเสียงมันจะออกมาแล้ว
อ๋อรอคลิปเสร็จอ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่